สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วเนี่ย ก็คือผมอยากรู้นะครับ ถ้าผมอยากแตกแขนงช่องเนี่ยไปทำช่องท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะทำ Comic World เนี่ยแม่งหนักเหลือเกินกูอยากพักผ่อนไปเที่ยวบ้าง ซึ่งไอการไปเที่ยวเนี่ยก็จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วยครับผม เราก็เลยอยากรู้นะครับ ว่าท่านผู้ชมนั้นจะอยากดูผมไปเที่ยวที่ไหนกัน และต้องบอกเลยครับผมแต่ละคนก็ได้คอมเมนต์กันมามากมายเลย และในตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าครับผม ว่าท่านผู้ชมนั้นเขาอยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง กูอยากไปดูหมอนโดนอัดตูด ไอสัตว์มันเกี่ยวอะไรกับกูไปเที่ยววะ ไม่เกี่ยวเลยอ่ะทำไมต้องอยากดูอัดตูดแค่อยากไปเที่ยวสนุกสนุกนี่ผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่อ่ะไม่ต้องไปอ่ะผมจะดู Comic World โอ้โห แต่ละคนนี่ไม่อยากให้ผมไปเที่ยวเลยนะครับ คือต้องเข้าใจหน่อยว่าทำ Comic World เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญนะครับผม กว่าจะแปลกว่าจะทำนู่นทำนี่ใส่รูปโอ้ยเหนื่อยไปหมดครับ ผมอยากพักผ่อนบ้าง วัดครับผมไปทำบุญบ้างสิ จะได้ไม่โดนอัดตูด คือผมว่าวัดก็คงช่วยไม่ได้หรอกครับ ถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ต่อให้ผมไปทำบุญนะ บริจาคสร้างวัดขึ้นมา ผมว่าผมก็ยังคงโดนอัดตูดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่รู้เลยว่าจะช่วยยังไงดี ราวกับเป็นเวรกรรมที่ไม่สามารถเอาออกได้นะครับผมไอการโดนอัดตูดเนี่ย นี่ก็ยังไม่จบนะครับ ไปเที่ยวทะเลครับผม โดยเฉพาะพัทยา บาร์เกย์เพียบครับพี่ คือจุดประสงค์นี่ไม่ให้กูไปทะเลหรอก ให้กูไปบาร์เกย์มึงพูดมาตรงๆก็ได้นะ กูอยู่สีลมก็ไปบาร์เกย์ได้ ไม่ต้องไปพัทยาก็ได้นะ ส่วนคนนี้นี่หนักสุดเลยครับผม คือมึงอยากได้ของรางวัลมากใช่ไหม คือถ้าไปเที่ยวแล้วเนี่ยไม่แจกของอ่ะ ก็อย่าไปเลยพี่ เปลืองเวลาคนอื่นดู คือมึงจะดูเพื่อมึงจะเอาของรางวัลว่างั้นเถอะไอสัตว์ ไม่ได้จะดูกูเลย จะเอาของรางวัล ไอ้ห่าเอ้ยไม่ดีเลยนะคนนี้เนี่ย แย่มากครับน้อง แย่มาก ไม่ดีเลยครับ ภูเขาครับผม บ้านผมอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ เบื่อแล้วทะเล คือน้องน้องอาจจะบ้านอยู่ใกล้ทะเลนะครับ แต่บ้านพี่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลดิพี่ก็ไม่ค่อยได้ไป แต่เดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันว่าไปเที่ยวไหน ไปภูเขาสิครับผม ไปดอยสุเทพ แล้วก็ไปดอยหมึงด้วย ดอยสุเทพนี่ผมยังพอเข้าใจนะครับ แต่ดอยหมึงนี่ไม่น่าใช่นะ ไปภูเขาไฟครับพี่ เดี๋ยวก่อนกูจะไปยังไงล่ะ แม่งกูไปโดนลาวาพ่นใส่กูตายห่าพอดี แต่ไปภูเขาไฟเนี่ยก็ยังพอเป็นไปได้นะครับ แต่ไอที่เป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่าเนี่ย ไปเขาโอลิมปัสครับพี่อยากดู กูก็อยากดูเหมือนกันเว้ย แต่กูก็ไม่รู้กูจะไปยังไง แล้วคนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไปดาวอังคารครับพี่ กูจะไปยังไงอ่ะ ถ้ามึงหาทางให้กูไปได้นะ กูไปเลย แต่ปัญหาคือกูไม่มีทางไปยังไงล่ะ คือถ้าหาได้เนี่ยกูไปอยู่แล้ว ดาวอังคารใครๆก็อยากไป ทะเลครับผมอยากเห็นหม่อนใส่บิกินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ควรอยากเห็นกูใส่บิกินี่สิ มึงควรจะอยากเห็นแบบผู้หญิงใส่บิกินี่อะไรแบบนี้สิ ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู มึงเข้าใจอะไรผิดแล้ว ภูเขาครับ เพราะว่าชาวเขาเนี่ยขาวหน้าเย็ดดี ทะเลครับแจ่มๆสาวต่างชาติหน้าเย็ดดีเหมือนกัน คือจะไปไหนก็ได้ขอให้เย็ดอย่างเดียวใช่ไหมคนนี้เนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากไอ้ห่าโถนะครับผมวันนี้เราลองดูคำตอบกันมาแล้ว แต่ละคำตอบนี่แบบโอ้โห ทำผมไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับและในตอนนี้เนี่ยเราก็คงจะได้แบบข้อสรุปกันมาแล้วว่าไปเที่ยวเนี่ยเราจะไปหาที่ที่มันมีทั้งทะเลและภูเขาเลยละกันแม่งจะได้แบบตอบสนองทุกความต้องการเลยและคำถามในตอนต่อไปเนี่ยนะครับเราจะขอบอกท่านผู้ชมเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบมีประโยชน์และมีสมองในการตอบนะครับผมคือผมกำลังสนใจเรื่องพวกนี้อยู่ไงกำลังอ่านข่าวแล้วเจอพอดีก็เลยอยากเอามาถามว่าท่านผู้ชมได้คิดยังไงกันมันก็ดูจะแฟนตาซีหน่อยๆแหละแต่มันก็ยังพอมีความเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีโอกาสที่หุ่นยนต์จะมาครองโลกหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมคิดว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะมีบทบาทกับโลกนี้ขนาดไหนลองตอบกันมาได้เลยนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยด่าล้อหยอกเล่นก็ขำๆนะครับผมอย่าคิดมากนะครับและในวันนี้ก็ไปก่อนละกันสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับบ๊ายบาย